สวัสดีครับวันนี้พามาชม Isuzu ดราก้อนอาย ปี สี่สี่ นะครับ กระจกไฟฟ้ารอบคัน พวงมาลัย power เครื่อง สามพัน นะครับ รถบ้านเดิมๆเลยครับ คานเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ ดูรอบคันก่อนครับ บอดี้รอบคันสวยมากนะครับ ภายในก็สวยนะครับ ภายในสวยกระจกไฟฟ้าเลยครับกระจกไฟฟ้ารอบคัน กระบะแม็กกระบะท้ายแม็กไลเนอร์นะครับ รถสวยมากนะครับ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันนะครับ เรามาดูเครื่องครับ เครื่องดีนะครับ ระบบไฟติดครบ สตาร์ทครั้งเดียวเครื่องนิ่มๆเลย รถบ้านเดิมๆเลยนะครับ น้ำไม่ดันไม่อะไรนะครับ ขับมาเมื่อกี้นี่ประมาณเก้าสิบโลนะครับ สบายเลย ใครสนใจติดต่อรถอยู่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ใครสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า หก นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ